โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำแนวทางการดูจอ iPhone กันนะครับว่าเป็นจอแท้หรือจอเทียมกันนะครับเป็นแนวทางการแนะนำการดูนะครับตัวนี้ที่วางอยู่ตรงหน้าตัวนี้มีทั้งจอแท้แล้วก็จอเทียมนะครับแน่นอนครับว่าเรามองเผินๆนะครับเราแทบแทบมองไม่ออกเลยนะครับว่าตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมเดี๋ยวผมลองให้ท่านผู้ชมเดาเล่นๆนะครับว่าฝั่งไหนแท้ฝั่งไหนเทียม อันนี้เป็นจอ iPhone หก เอส Plus นะครับดูนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ถ้าจะให้ดูนะครับเราจะต้องพลิกด้านหลังมาดูนะครับ อันนี้ในกรณีที่เครื่องอยู่นอกจอนะครับมันถึงจะสามารถดูแม่นเป๊ะๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าจอได้ใส่ลงไปในเครื่องแล้วครับมันค่อนข้างที่จะดูยากแบบนั้น มันจะมีวิธีเช็คอีกก็คือต้องไปโหลดแอปใน App Store มาเช็คนะครับว่าจอเราเป็นจอแท้หรือจอเทียมถ้าเกิดว่าในกรณีที่ตัวเครื่องไอตัวจออยู่ในเครื่องแล้วนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูอ๋อพอดีว่ามือถือ iPhone อีกเครื่องมันไม่ได้อยู่ใกล้มือนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางผมก็แนะนำได้ให้เป็นแนวทาง guideline นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปเลือกซื้อจอนะครับว่ามันเป็นจอแท้หรือจอเทียมถ้าเราเลือกซื้อได้เราจะต้องพลิกมาดูด้านหลังแบบนี้ครับนี้นะครับแนวทางการดูแน่นอนครับว่าพลิกมาด้านหลังรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวไหนเป็นแท้เป็นเทียมตัวนี้เทียมแน่นอนครับเพราะหนึ่งเลยนะครับมีวอยประกันตรงนี้นะครับแล้วก็มีตอกตรงนี้มีสกรีนตรงนี้นะครับมันจะไม่ใช่จอแท้ถ้าสกรีนแบบนี้หรือมีเมจิกเขียนอะไรก็จะไม่ใช่จอแท้นะครับส่วนมากอ่ะทีนี้มันก็จะมีจอบางล็อตนะครับที่ทำเหมือนแท้ๆเป๊ะๆเลยก็มีนะครับมันจะมีจุดคลายแม็กหรือว่าจุดตายในการดูนะครับจุดตายในการดูจอแท้หรือจอเทียมนะครับดูตรงนี้นะครับบาร์โค้ดมันจะมีบาร์โค้ดตอกมานะครับที่ซ้ายมือล่างเห็นไหมครับบาร์โค้ดเป็นบาร์โค้ดแล้วก็เป็นรูปแอปเปิลอยู่ข้างบนหัวนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็มีนะครับแต่มันจะไม่เหมือนกันนะครับสังเกตดูดีตัวนี้จะไม่มีรูปแอปเปิลอยู่ข้างบนหัวแต่นะครับแต่ก็มีจอบางล็อตที่ตีเหมือนตีเหมือนบาร์โค้ดแท้ก็มีแต่นะครับเมื่อเราเอามาเทียบกันกับจอแท้จริงๆอ่ะมันจะไม่เหมือนครับพวกบาร์โค้ดพวกอะไรมันจะมีความเข้มหรือว่าความจางไม่เท่ากันนะครับตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะแบบว่าดูแบบมนๆนะครับของแท้มันจะดูออกมนๆแบบเนียนๆนะครับบอกไม่ถูกแต่ถ้าตัวของเทียมมันจะเข้มๆหน่อยนะครับตัวบาร์โค้ดเข้มๆแล้วก็ออกไปทางเทาๆนะครับลองดูเทียบกันดีๆมันจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับจุดแรกที่เราจะดูคือจุดนี้ต้องมีบาร์โค้ดนะครับจอแท้นี่แบบนี้บาร์โค้ดแล้วก็ตอกแอปเปิลข้างบนหัวแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับตรงแพรครับถามว่าแพรตัวนี้มันทำเหมือนได้ไหมทำเหมือนได้ครับแต่เมื่อเทียบตัวหนังสือหรือตัวอักษรกันเข้าจริงๆอ่ะไม่เหมือนครับของแท้กับของเทียมมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกบาร์โค้ดตัวหนังสือเขาทำกันได้นะครับเห็นไหมครับเทียบเผินๆนี้แทบไม่เหมือนเลยครับ แต่ถ้าเป็นของแท้ความคมมันจะคมกว่านะครับ ความชัดมันจะชัดกว่า ตัวนี้มันจะดูแบบออกแบบ ชัดกว่า นะครับ ประมาณนี้แนวทางการดู ดูที่แพรกับอันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ แล้วก็ จุดที่สามครับคือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมันจะแน่นกว่า จอแท้มันจะหนักกว่านะครับ ตัวนี้มันจะออกเบาๆ มันไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับพวกใส่พวกกล้องพวกลำโพงพวกอะไรนะ ถึงเราถอดมาเทียบกันจริงๆนะครับ พอจับดูจอแท้มันก็จะหนักกว่าเหมือนกันนะครับ เท่าที่จับมาหลายจอละ อันนี้ในกรณีที่เป็นจอ iPhone หก หก เอส หก เอส Plus หรือว่า หก ธรรมดา น่าจะดูจุดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เจ็ด ขึ้นมา ถ้าเป็น เจ็ด ขึ้นมาบาร์โค้ดเขาจะตอกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าเป็นจอ iPhone เจ็ด เขาจะตอกอยู่ข้างกล้องนะครับ เป็นมันจะมีบาร์โค้ดทุกจอนะครับ จอแท้ บาร์โค้ดแล้วก็รูป Apple ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับกล้องปึ๊บตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นแพรเหมือนกันครับ แต่แพรมันทำกันได้นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ดูแพรเท่าไหร่ เพราะแพรจอเทียมเขาต่อทุกแพรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางตัวนี้นะครับ ถ้าดูสองจุดนี้ผ่านนะครับ หนึ่ง แล้วก็แพร อันนี้คือมั่นใจเลยว่าจอเราแท้นะ แต่ถ้าจะแท้อีกก็มันจะมีเครื่องเช็คจอนะครับ เป็นตัวเช็คเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่มันจะเป็นตัวเช็คแบบนี้นะครับ ตัวเช็คแบบนี้เราก็เอาจอแท้เรามาใส่ อันนี้เป็น test แบตเดี๋ยวนะ นี่มันเป็นเป็นแท่นแบตแท้นะครับ เราต้องเอาออกก่อน โอเคครับมาแล้วไปหาแท่น test จอมานะครับ อันเครื่องนี้มัน test ทั้งแบตทั้งจอได้นะครับ test แบต test จอได้ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า จอเทียมทุกวันนี้มันมันดูดค่าจากจอแท้มาเขียนได้นะครับ ให้เป็น original ได้ original คือแท้นะครับ แต่ทุกวันนี้มันมันดูดมาเขียนกันได้นะครับ แต่เราดูเพลินๆอย่างนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ มั่นใจเลยว่าจอเราแท้ ใส่ไหม ไม่ตรงล็อกอ่ะโอเคครับ แต่เครื่องนี้แน่นอนครับว่าถ้ายูทั่วไปอาจจะไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเอามานำเสนอเฉยๆนะครับ เป็น guideline เราก็ดูนะครับ แพรตรงอ๋อตรงนี้มี หก เอส ไหม หก เอส หก เอส ไม่มี หก เอส test ไม่ได้ครับท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวนะ แท่น test จอ ตัวนี้มันเป็น test test touch ครับ ตัว test จอมันหาไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมวันนั้นผมยังดูดจออยู่เดี๋ยวผมไปลองหาอีกรอบนึงก่อนนะครับ เอ๊ะตัวดูดจอ หาไม่เห็นครับท่านผู้ชมสงสัยมันน่าจะสลับที่ไว้นะครับนี่ มันจะเป็นจิ๊กอย่างนี้นะครับจิ๊ก test อันนี้มันมี อันนี้ ตัวลำโพงหน้า อันนี้แบตครับ อันนี้ทัช แต่โดยรวมแล้วเราก็ใช้วิธีเมื่อข้างต้นดูก็ได้ครับตอนแรกผมว่าจะเอาเครื่องมา test ให้ดูมันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สรุปนะครับคลิปนี้เราก็ดูแค่ตรงนี้จุดบาร์โค้ดครับบาร์โค้ดที่หนึ่ง กับแผลแค่นั้นเองแล้วก็น้ำหนักครับมันก็บ่งบอกได้แล้วก็ ลองเอาไปใส่แล้วก็ทัดดูครับจอแท้มันจะทัดติดมือกว่านะครับมันจะแบบลื่นตามมือเลยนะครับตัวนี้ เรามาใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ก็แท้ iPhone เจ็ด แต่จอมันแตกเอาไปลอกกระจกนะครับสามารถใช้งานได้ แล้วจอแท้นะครับพวก ไอ ซี พวกแพรอะไรอย่างนี้นะครับพวกแพรอันนี้นะมันจะทนกว่าจอแบบนี้นะครับสังเกตดูแพรมันจะไม่เหมือนกันนะครับสีเดี๋ยวผมแกะให้ดู แกะให้ดูข้างในนะครับเดี๋ยวมาเทียบแพรกันว่าสีแพรมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอการดูแบตแท้นะครับ ดูที่ก้อนแบตหรือว่าจะดูที่ตัว ในตัวแบตเลยก็ได้ครับ ขออนุญาตย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าจอได้ใส่ลงไปในเครื่องแล้วมันค่อนข้างที่จะเช็คยากนะครับ แต่ถ้าจออยู่นอกเครื่องมันเช็คง่ายนะครับ ว่าเป็นแท้หรือเทียม นี่ครับก็ถอดนะครับ ผมจะถอดนี่ดูว่ามันเป็นประมาณไหน นี่ครับถอดออกมาแล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือตัวหนังสือตรงนี้ก็บ่งบอกได้ มันจะคมไม่เท่า มันจะไม่เหมือน คือดูดีมันจะสกรีนได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวแท้มันจะคมกว่า คือมันมันจะเนียนคมอะครับ ดูรูปดู แต่ตัวนี้มันจะออกจางๆหน่อย ตัวเทียม ครับ แต่ถ้าเกิดว่าจอเรามีไอ้นี่ตีมาเราก็ตีเป็นจอเทียมเลยก็ได้ครับ มีสติกเกอร์หรือว่ามีไอ้ตาปั๊มอย่างนี้นะครับ แต่บางล็อตนะมันแทบไม่ปั๊มหรือไม่มีติดเลยนะครับ คือมันเหมือนแท้มากๆก็มี แล้วก็แพรนะครับ ตัวแพรตัวนี้มันจะไม่เหมือนกัน สังเกตดูดี ครับ สีมันจะไม่เหมือนกัน มันจะคล้ายนะครับ คล้ายแต่ไม่เหมือน พลิกขึ้นมาดูด้านบน พลิกไม่ได้ ติด ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แนวทางการดู ดูแบบคร่าวๆนะครับ หลังถอดออกแล้วตัวแท้ก็ยังหนักกว่านะครับ มันจะหนักกว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการดูจอแท้จอเทียมแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะเทสแบตแท้แบตเทียมให้ดูกันนะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ